แม่น้ำคำ สายน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงชาวชุมชนลุ่มน้ำคำ โรงเรียนบ้านแม่คำประชานุเคราะห์ ได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น สาระเพิ่มเติมลุ่มน้ำคำ โดยมีเป้าหมายและจุดเน้นในการพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง การใช้และการอนุรักษ์แม่น้ำคูคลอง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง เพื่อเรียนรู้ชุมชน ภาษา อาชีพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม ให้มีความรู้ มีความรัก ความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น ปฏิบัติตนร่วมสืบทอดขนบธรรมเนียม และประเพณีของท้องถิ่น การวางแผนการออกศึกษานอกสถานที่ ผู้บริหาร คณะครู ประชุมวางแผนร่วมกัน โดยแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบงานกลุ่มต่างๆ และการควบคุมดูแลนักเรียน
แต่งกลุ่มแล้วก็มีกลุ่มครูที่ควบคุมในกิจกรรมที่เราทำกิจกรรมนั่นสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้คุณครูพิธีสังคมวางแผนกันว่าหกเรื่องจะได้เรื่องอย่าง การเรียนรู้มีตัวรางวิทยา
ก่อนการเดินทาง ได้รับเกียรติจากรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่คำ คุณถนอมนาใจ ให้ความรู้เรื่องต้นกำเนิดแม่น้ำคำ และการอนุรักษ์แม่น้ำคำ การเดินทาง บางกลุ่มเดินทางด้วยเท้า บางกลุ่มใช้รถจักรยาน แหล่งเรียนรู้แหล่งแรก ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมพื้นบ้าน จิตรกรรมล้านนา ประติมากรรมล้านนา และประวัติความเป็นมาของวัดโชติการาม
ใช่ไหม สูงเป็นทรงทรงฝรั่งนะทรงฝรั่ง ถ้าเป็น ควา เชื่อหมดครับ ของสั่งสวย นะครับเอาเอานะครับ ก็คือนะคือฟัง แล้วสิ่ง แล้วสิ่งมันหายไปไหน
ศึกษาอาชีพการเลี้ยงกุ้งก้ามกราม บ่อกุ้งบ้านสันสลีหลวง ซึ่งสามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนเป็นอย่างมาก ศึกษาอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่น เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา การปั้นหม้อ ศึกษาขั้นตอนการปั้นหม้อ จนเสร็จถึงการนำไปใช้ ผู้เรียนได้รับความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลิน
อ๋อแล้วก็เอานี่เข้าคุมอีกทีหนึ่ง
ศึกษาเรื่องคำเมือง ตัวหนังสือเมือง และสมุนไพรพื้นบ้าน ที่วัดบ้านแม่คำสบเปิน ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำกระบวย วิทยากรโดย พ่ออุ๊ยสม ชาวคำเขต การทอผ้า การสานโก๋ วิทยากรโดย พ่ออุ๊ยศรี โอตะแปง ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ที่บ้านนาหลังคาแดง ศึกษาเรื่องดิน หิน น้ำ อาชีพหลักของชุมชนลุ่มน้ำคำ คือการทำเกษตรกรรม ศึกษาสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียง คือวัดถ้ำป่าอาชาทอง มีพระขี่ม้าบิณฑบาต การเลี้ยงม้า การฝึกสอนศิลปะการป้องกันตัว มวยไทย หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรม นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาจัดทำเป็นชิ้นงาน เช่น แผ่นพับ รายงาน บอร์ดให้ความรู้ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การนำเสนอโดยโปรแกรม PowerPoint และการผลิตภาพยนตร์สารคดีสั้น เป็นต้น ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมอนุรักษ์สายน้ำแห่งชีวิต ให้คงอยู่เพื่อหล่อเลี้ยงชุมชนลุ่มน้ำคำสืบไป